ไม่ได้คือน้องไม่มี
ปลาเข็งเทพอะไร
ปลาเข็งเทพ
อุ้ย
ปลาเข็งนาก็มี
น้องตัวเล็กก็มีอ่ะน่ารัก
ตัวเล็กเนี่ยปลาเข็งนานะปลาเข็งธรรมชาติ
ไหนให้ยัง
ดูบ่อปลาดุกกันครับอันนี้มีปลาอะไรบ้างครับน้องไอ้ดู โอ้ตะเบะ
วาซาบิก็มา
มันไม่แย่งกันกินแสดงว่ามันอิ่มแล้ว
ปลานี้ทั้งหมดกี่ตัวน้องไอ้
มีทั้งหมดกี่ตัวไอ้ น่าจะหลายตัวเลย
น่าจะหลายตัว
หลายตัวนี่ตัว ไอ้นับซิมีกี่ตัว
โอ้ใครจะไปนับได้แล้วเนาะ
ปกติจากเดือนไอ้
4 เดือน
ที่เดือนมาได้ค่าย
นี่ยังไม่ถึง2 เดือน
ที่ค่าย เดือนกว่า ตัวใหญ่ครับเกือบเท่าฝ่ามือแล้วครับอีก2 เดือนมาเจอกัน เท่าฝ่ามือแน่นอนครับ บ่อปลา นี่คือ <laughs>
น้องข้าวหว่อง